สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดไปเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ มีรถนะครับครอบครัว7ที่นั่งนะฮะรถ PPV มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นตัว 3.0 The Onyx นะครับ ขับ 2 นะครับ คันนี้นะฮะค่าตัว 759,000 นะฮะตัวรถสวยมากนะครับ นะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับนะใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะ รบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะครับ ชมนี้นะผมมีหลายคันเลยนะ ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะนะ177แรงม้านะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟ daytime running light นะครับสวยๆเลยกระจังหน้านะครับ ก็จะมีนะฮะ The Onyx ก็จะเป็นลายแบบนี้นะสีโครเมียม มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมีสเกิร์ตมาให้นะฮะตัวรถได้เป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะฮะสวยๆยอดจัดนะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 14,000 15,000นะตัวรถบางๆเลยนะครับล้อแม็กขอบ18นะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นะตัวรถก็จะมีรูปแหลกมาให้ นะครับ นี่เลยนะครับนะตัวรถ เม็ดอาร์ตนะฮะต่างๆสวยๆเลย น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะ นะเบาะนี้คือหนังแท้เดิมๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะฮะจอ navigator ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับ นี่ตัวนี้ยังไม่มีกล้องมาให้นะครับ นะ นี่นะครับผม มีจอมาให้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดเอกสารหน่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะ คู่มืออยู่ครบนะครับ นี่นะฮะคู่มืออยู่ครบเลย นี่นะฮะคู่มืออยู่ครบนะครับผม ใครที่สนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับนะ รถมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะฮะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เสรีไทยนะครับ64ท้ายซอยนะครับ ด้านท้ายนะครับ นะมีจอตรงกลางมาให้นะครับ พวงมาลัย multi นะครับ cruise control นะครับ นี่เลยนะครับ ไฟท้ายสีรมดำนะ นี่นะฮะ The Onyx สวยๆ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับ เบาะพับได้นะฮะ นะสีนะครับไม่มีลักยิ้มนะฮะกุญแจ keyless นะครับผม เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะ เลขไมล์ก็ 17,000 นะ เลขไมล์ก็ 17,000 นะฮะในส่วนตัวนะครับพวงมาลัยนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ตัวนี้ติดโช้คมาให้เรียบร้อยนะครับ นะเครื่อง 3.0 นะครับ นี่เลย ติดโช้คมานะฮะห้องเครื่องสวยๆเลย นะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะ 0843848404 นะครับ ค่าตัวนะฮะ 700,000 นะครับ 59,000 บาทนะครับ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ นี่นะฮะฟรีดาวไปเลยนะฮะลูกค้าเลยได้ 20,000 ขึ้นไปนะครับออกคนเดียวจบเลย นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้าตัว นะครับ mux นะฮะ 3.0 The Onyx นะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ